สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันมาฆบูชา วันนี้นัดกับเพื่อนๆกลุ่มสาครไว้ มาปั่นที่โป่งกระทิง มาสำรวจเส้นทางนะครับ ที่จะไปแข่งในเดือนมิถุนาครับเขาเปลี่ยนเส้นทางใหม่เดี๋ยวเราไปดูว่า จุดสตาร์ท ที่โรงเรียน อ่าบ้านคาอยู่ตรงไหน เพื่อนอยู่ที่สามแยกนะครับ มากันแล้ว มากันแล้ว
โซ่หยดโซ่หยด
โซ่ตัว เอ่อตอนนี้เรา ผ่านร้านดีบัวมาแล้วครับ มุ่งหน้าไปที่ น้ำพุร้อน นี่โคตรเด็ด เดี๋ยวให้โคตรเด็ด <laughs> พาลงน้ำพุร้อนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้างหลัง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  มาแล้ว ตอนนี้ลมแรงทีเดียวนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ลมเย็น อากาศเย็นสบาย อ่า นี่ป้ายบอกข้างหน้า น้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะครับ ทริปนี้เรามาปั่นสำรวจเส้นทางแข่ง โป่งกระทิงเจ็ดนะครับ
มาเยอะเว้ยมามาเยอะเว้ย มาดิ ลำเดียวนะ
โคตรเด็ดขาแรง พาเพื่อนๆไปดันเนินน้ำพุ อ่าเนินนี้ เรียกว่าเนินน้ำพุนะครับ นก นกขุนทองขยโยกใหญ่เลย ตามมาด้วยแฟกเตอร์ ไปแล้วไปแล้วสูสีสูสี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวัสดีครับตอนนี้เราไปดันเนินน้ำพุกันมาแล้วนะฮะตอนนี้มาพักอยู่ที่ร้านกาแฟดีบัวนี่ฮะพระเอกของเรา ช่างเป้นะครับวันนี้เอามา
ทุกเนิน
ผ่านทุกเนินเดี๋ยวเราเหลืออีกสองเนินนะ เดี๋ยวเราจะไปคนไปเหลืออีกสองเนินโอเค ตอนนี้เรามาพัก กินกาแฟเติมพลังกันหน่อยนะครับ เราดันมาสองเนินละเราขึ้นเนินกำแพงปูนแล้วก็ ไปลงเนิน เอ่อน้ำพุมาตอนนี้เรามาพักที่ร้านกาแฟดีบัว อ่า บรรยากาศของร้านกาแฟดีบัวนะครับ อ่าดูวิว นี่เส้นนี้เป็นเส้นแข่งเลยนะครับที่ต้องผ่าน
มันเลยไม่ตึง ผมว่าคิดใจดีรอผม
ไม่เกี่ยวมันหล่นข้างล่างไม่เกี่ยวกับตึงมันหล่นจากเส้นล่าง
มันขยาวพอขายาวมันขยาว
เขย่าเขย่าเขย่า
ไม่เกี่ยวกับเราตึงข้างบน
เนี่ยแหละขายาวไม่อยากเล่นตรงนี้แหละ
มองอยู่ ว่าทำไม
เหมือน
สวัสดีหน่อยครับทักทายหน่อยครับทักทายเพื่อนๆนักปั่นหน่อยนี่ใครที่ไม่ได้มานะ วันนี้เรามาพักที่ร้านดีบัว
ทำไมอ่ะจะโทรหาแฟน มาถึงแล้วไม่มีสัญญาณ
นี่หกห้าห้า
พี่โอมพี่โอม
พี่โอม พี่โอมกลับไปกับ
บัวคำเนี่ย
เนี่ย
แล้วให้เขาจัดซะเต็มคาราเบลไอ้คน
ศูนย์หกห้าใช่ไหม
ศูนย์หกห้าห้า
เพิ่งหัดปั่นขอบสูงขอบสูงอะไรก็ไม่รู้
ห้า
ยังดีนะพาเข้าโบลิ่งกัน
ทำแอนทำล้อทำ
กระทะไข่กระทะ
เปิดแล้ว
พี่สา อันนี้พี่สานะครับพี่ใหญ่ของเราในทีม ผู้ก่อตั้งทีมนะครับอันนี้โค้ชเด็ดนี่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  ไข่กระทะร้านดีบัวน่ากินน้องปอจะเติมพลังด้วยไข่กระทะ
ใหญ่ของเกี่ยวแล้วเนี่ย
โอ้น่ากินน่ากิน
โหนี่ชาเสือชอดีกว่า
เออแกดุ้งลูกลูก
เดี๋ยวเราเสิร์ฟ
มา
ก็พันสาม
พิซซ่าให้
ลดห้าสิบ
พี่ใหญ่เราอะนะ
ก็ยังไม่ได้ต่อ
โยนไปเลยเอ็กโยนไปเลย
ไม่พี่เดี๋ยว หมดแล้ว
อ่าครับ
โอ้แล้ว
เออ
โยนปุ๊บพี่สา
โยนเลย นี่นี่ฮะอ่าเสิร์ฟเสิร์ฟพี่ใหญ่แล้วก่อน
ก็คือจริงๆอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
พี่เอ
ใช่
นี่
นี่มันลายฉลุ
เอา
โอ้นี่เชฟเอ็กครับ
เออนี่นี่เชฟเอ็กเชฟเอ็ก
พันสองเป็นพัน
วันนี้เติมพลังกันที่ร้านดี ร้านดีบัว
ว่าทำไมปั่นแล้วพุงไม่
เออนี่ เราใช้พลังงานไปเยอะ
อันนึง
ขอบคุณครับ
ปีเอา
ครับ
อันนี้ครูครับ
ถึงจุดโรงเรียนบ้านคาวิทยานะครับ น่าจะเป็นจุดปล่อยตัวจุดสตาร์ทและจุด finish นะครับ ตอนนี้กลุ่มเรามา ออกจากดีบัวมา เลี้ยวซ้ายแล้วก็มาถึงโรงเรียน ตอนนี้เราจอดกันอยู่ที่จุดสถานีตำรวจ บ้านคา เดี๋ยวเราจะออกจากนี้ไปเราก็จะไป
เป็นชัยคือกลับมานี่
ใช่ครับนี่จุด finish เส้นชัย
เอาแล้วแล้วเราถัดมาเส้นชัยเราเลี้ยวเข้าโรงเรียนเนี่ยเราตรงไป
เส้นชัยเขาน่าจะอยู่ตรงเส้นนั่นแหละผมว่า
ตอนนี้เส้นชัยเราคือกล่องกลาง
แต่ตอนนี้เส้นชัยเราคือกล่องการนะ
ผ่านปุ๊บปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวเราจะออกจากจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับ นี่เราออกจากจุดสตาร์ทโรงเรียนบ้านคาวิทยานะครับ
ไม่น่าจะถึงครับที่มันแยกท้ายอ่ะอ๋อ ทางแยกนะ ทางแยกนะ ขาประมาณมาเส้นนี้เลย เข้าโรลลิ่ง เข้าโรลลิ่งขึ้นเนิน แรงกลับ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ผมเริ่มไม่ลงแล้ว เฮ้ยเราขาด้วยว่ะ
นี่สารทหารเสือหัวลากอยู่ข้างหน้านะครับ กับเสื้อทีมใหม่ ยอดแคนนอนเดล พี่สานะครับ มาแล้วมาแล้ว
เขาหมาย วี ไอ พี อย่างเดียวเลย วี พี ขี่เส้นนี้ไม่ใช่นะ วนมา วี พี ดีกว่าเรา วี พี ดีกว่า ใช่เหรอเส้นนี้เหรอ
โอ้ตรงนี้วิวสวยมากนะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มสองข้างทางเลย
ไม่ไปนะ
ตอนนี้พักเติมน้ำกันอยู่นะครับ
รอไปไหน
เราออกจากจุด
โรลเลอร์อะไรนะ
สตาร์ทมาที่
เดี๋ยวไปรอ
บ้านคาโรงเรียนบ้านคาวิทยา อีสานเติมน้ำแล้ว
น้ำมันหมด
น้ำมัน <laughs> ดูดูดูพี่ใหญ่แล้วนะครับ นี่มีของขลังมานะ มีของขลังมาด้วย นี่ นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เนี่ยปลอดภัยครับองค์นี้ปลอดภัยครับ
ของนี้ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยครับผมผมก็พกไอ้นี่มาเหรียญคุด
อ่ะ
หนึ่งเจ็ด
ไม่ได้ <laughs> มีของ
ต้องมีของที่มีของ ตอนนี้เราผ่านมา เส้นทางโรงเรียนบ้านผู้บอลนะครับ บ้านโรงเรียนบ้านผู้บอล อืม ตอนนี้พักเติมสปอนเซอร์
ระวังเหยียบขี้ไก่นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมขี้ไก่แล้วครับ
ตรงนี้คือสามแยก
หมดผมหมดตั้งแต่นี่แล้วพิซซ่าหมด น้ำก็หมดแล้วเนี่ย
คอสป้ายมานะ ที่คอสป้ายที่ไอ้มานะใส่เค้กมาด้วยเพื่อน
ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ อยู่ตรงเนินโรลลิ่งถนนสวยนะครับ
หลาปลายเนิน
อ่า
ทางนี้ทางนี้
อันนี้ มาอยู่ตรงเนินโรลลิ่งนะครับ
เอา รถเต็มถนนเลย
ตอนนี้เราจะมาเก็บภาพที่ระลึกหน่อยนะครับ โอ้โหนี่ ยังแรงเหลือนะยังแรงเหลือ เอ่อดูน้องดิว
เออ
ดิว ไลเล่
เอ้ย
อ่า นี่เดี๋ยวเมื่อกี้เราผ่านเนินนี้มา ไปแล้วครับ เนินโรลลิ่งไปแล้ว ไป
ไปเลยตามไป
ไป ยาวเลยครับพบกันที่กองการ